สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ อยู่กับแปลงใหม่ครับนะครับผมบ้านทุ่งสว่างตำบลสูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมกับหน่วยที่หนึ่งของเรา เจ้าเจดครับผมเจดมือไวครับ หน่วยที่หนึ่งนี่อยู่ บ้านทุ่งสว่างครับเนาะพื้นที่ของท่านนายช่างครับผมแล้วก็คุณครูครับเจ้าของแปลงครับน่ารักมากๆครับผมเนาะ พวกเราก็ ท่านเป็นมวยแทนครับแต่ว่าพื้นที่ของท่านนี่ก็คืออยู่ติดข้างเคียงกับลำห้วยครับเนาะ คลองตรงนี้ครับเนี่ยคลองส่งน้ำอยู่ข้างๆคลองใหญ่ครับเนาะ แล้วก็พื้นที่ของท่านติดตรงนี้พอดีเลย ก็เลยได้มาทำโคกหนองนาแปลงนี้ครับ ถือว่าท่านก็ว่าท่านโชคดีครับเนาะสมัครปั๊บได้ คนอื่นเขายกเลิก ของท่านนี้ได้ครับ ตรงนี้สัดส่วนอยู่ที่ประมาณอ่าหนึ่งต่อหนึ่งครับเนาะของรูปแบบบ่อหนึ่งต่อหนึ่งแล้วว่าแต่ว่าเรื่องของ อ่า เนี่ยเรื่องของ แปลงก็จะรูปแบบบ่อจะชิดกันครับ รูปแบบก็จะเป็นรูปแบบบ่อสองบ่อแต่ว่าเรื่องการวางคลองไส้ไก่ก็มาคุยกันอีกรอบหนึ่งว่าจะเอาแบบไหนครับเนาะ เพราะช่วงนี้ แบบมันก็ไม่ตรงกับส่วนมากก็ไม่ตรงกับบริบทพื้นที่แล้วก็ไม่ตรงกับรูปแบบของแปลงครับ การวางบ่อก็ลำบากขึ้นกับการทำงานของพวกเรา เราดึงต้น ปรังไว้ให้ท่านครับ เจ้าของแปลงอยากได้ดิน สูงเท่ากับถนนที่เป็นถนน เลียบคลองครับเนาะ ถ้าทำได้จะสวยมากเลยครับตรงนี้ เริ่มงานวันแรกครับผมกับเจ้าเจดครับผม วันนี้ชั้นบนน่าจะจบครับกับบ่อนี้ครับ ชั้นบนน่าจะไม่มีปัญหานะครับน่าจะจบงานแน่นอนครับ แต่ดินก็จะขุดยากนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นดินอ่าเหมือนกับดินโพนครับเนาะดินโพนดินแข็ง เป็นดินแข็งครับนี่ฮะ อ่า แต่ก็ไม่เกินพละกำลังของเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับ อากาศวันนี้ก็เหมือนกับว่าเหมือนฝนจะตกครับผมเนาะเหมือนมีฝนจะตก ตรงนี้ปลาน่าจะเยอะครับท่านก็เสียดายนะครับก็ได้ สูบน้ำก่อนครับเพื่อที่จะ เอาปลาออกครับแล้วไม่น่าจะไม่ไม่ไม่ ไม่ควรที่จะถมทิ้งครับเนาะ แต่มวลน้ำตรงนี้ก็ไม่ใช่น้อยครับ พยายามไล่น้ำครับผม โอ้ได้ปลาช่อนบักใหญ่เลยครับเนี่ยตัวหนึ่งครับได้แล้วครับตัวหนึ่ง น้ำไม่ขึ้นหรอพี่
เดี๋ยวรอนี่ ประมาณกี่วันครับ
ประมาณสี่วัน น่าจะประมาณถ้าไม่มีปัญหาก็น่าจะประมาณสี่วันครับ เพราะมันขุดแบบเดิมๆเขาก็จะคุ้นหน่อย แต่เพราะว่าตรงนี้มันสูงเกินครับ ถ้าไปดูนะ
ประมาณประมาณประมาณนี้แหละครับ แต่พอกิน
อ๋อเป็นคันใหญ่เกินเนาะ
เรากินที่ชาวบงชาวบ้านครับเจอปลา
เอ อ
คุณทั้งหมด
จะกินกินที่เขาเนาะ
เห็นจะไล่วัดอันนี้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
สูบน้ำทันหรือเปล่า
ทันอยู่ครับเดี๋ยวไล่น้ำออก ไม่เซ็ตง่ายหรอกครับมันไม่จะ <laughs> กว่าจะมาถึงวนมานี่แล้วก็ให้มันดันน้ำปลาไม่ทับน้ำปลาหรอกน้ำมันก็จะไล่ดันมาเลย ถ้ายังไม่ทันแล้วก็ ทุนนี้ก่อนพอก่อนครับเนาะ ให้ตรงนั้นพอก่อนจะได้ไม่เสียโอกาส ให้ไปขุดทางนู้นแทน
เราเครื่องสูบมาก็มาวางพอดี
น่าจะปลาเยอะครับเนาะ
เยอะครับเยอะ
เออน่าจะน่าจะ อืม นี่ครับวันนี้ได้จับปลาด้วยครับแล้วก็ได้งานนะครับ ไล่ปลามาครับปลามาทางนี้เนาะครับเนี่ยปลาไหลมาแล้ว ปลามาตามน้ำแล้วครับ วันนี้บรรยากาศดีมากครับเนี่ยบรรยากาศการขุดวันนี้ไม่ร้อนครับบรรยากาศน่าจะ ทำงานสบายๆครับเพราะว่าไม่มีไม่หนาวด้วยแล้วก็ บรรยากาศเย็นอย่างนี้ก็ทำงานง่ายครับรถก็ไม่ได้ร้อนจัดครับนะคนขับก็สบายๆครับ อ่าไม่แสบตาครับเนาะ บรรยากาศด้านนอกของการขุดโคกหนองนาวันนี้แปลงของ ท่านคุณครูครับท่านนายช่างครับของบ้านทุ่งสว่างครับโคกหนองนาสามไร่ของพวกเราครับ รอชมผลงานของพวกเราครับแปลงนี้ออกน่าจะดูดีสวยงามแน่นอนครับผมเนาะการออกแบบของนายช่างครับร่วมกับพวกเราช่วยกันคิดก็ผมว่าน่าจะดูดีครับแปลงนี้น่าจะออกมาดี น่าจะ เป็นอีกหนึ่งผลงานของพวกเราครับ ถือว่าเราโชคดีมากครับได้ทำของสูงเนิน เกือบทุกแปลงของสูงเนินครับโคกหนองนาโมเดลครับของพัฒนาชุมชนเนาะ เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับบ้านทุ่งสว่างครับเป็นแปลงแรกของทุ่งสว่างครับแปลงนี้ แต่มีแปลงข้างเคียงเป็นบ้านจะเนียงครับจะเนียงมีสองบ่อครับสองแปลงแต่ว่าทุ่งสว่างเพิ่งมีแปลงนี้ครับแปลงเดียวเนาะ เป็นศูนย์เรียนรู้แล้วก็เป็นสถานที่เข้ามาก็สะดวกสบายครับอยู่ติดกับลำห้วยโอ้นี่ครับดูบรรยากาศมาด้านข้างก็หนีน้องหมาอยู่ครับ นี่ฮะบรรยากาศตรงนี้จะเป็นคลองชลประทานครับแล้วก็ของเราที่ขุดติดกับคลองชลประทานเลยครับ ผมถือว่าตรงนี้สวยงามครับเนาะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำครับเนี่ยตรงนี้ฮะ อันนี้คือคลองชลประทานด้านขวาครับแล้วก็ด้านซ้ายเป็นแปลงของท่านครับเนี่ยมุมบนที่เราให้ชมกันครับ สวยงามแน่นอนครับผมเนาะ กับโคกหนองนาโมเดลแปลงนี้ครับ ลองมาดูกันว่าตอนเรา clearing เสร็จจะออกมารูปร่างหน้าตาของอ่า รูปแบบบ่อแล้วก็หน้าตาของพื้นที่โดยรวมทั้งหมดจะออกมาแบบไหนครับเนาะ แต่การันตีเรื่องความสวยงามครับสำหรับฝีมือเจ้าเจดครับเจ้าเจดนี่ถือว่า เนียนกริบครับเนาะเป็นคนที่ทำงานเนียนเป็นคนที่ทำงานดีฮะ นะครับนิ่งๆเนิบๆครับ ทำทั้งวันครับผม เจ้าจะกำลังสรรโคกหนองนาโมเดลมาเป็นเกือบร้อยบ่อแล้วครับผมกลับอยู่กับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ รถขุดบุรีรัมย์ครับพวกเราก็เน้นทำงานโคกหนองนาโดยเฉพาะครับเนาะทำงานโคกหนองนาซะส่วนมากครับเนาะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์พวกเรากดติดตามพวกเราครับเข้ามาแล้วก็ขออนุญาตกด subscribe ให้เราครับกดไลค์กดแชร์ให้เรา ก็ได้เป็นกำลังใจครับเนาะกับคลิปต่อไปให้กำลังใจน้องๆทุกท่านครับที่เป็นนักขุดของพวกเราครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ